ให้ประธานองคมนตรีและองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ไปในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวาย สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช และสมเด็จพระบรมราชบุพการี เนื่องในพระราชพิธีสงกรานต์ พุทธศักราช 2564 ที่พระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์ ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ไปในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศล อุทิศถวายสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช และสมเด็จพระบรมราชบุพการี เนื่องในพระราชพิธีสงกรานต์ พุทธศักราช 2564 ในการนี้ผู้แทนพระองค์จุดธูปเทียนเครื่องนมัสการ บูชาพระพุทธอังคีรส พระประธานพระอุโบสถ จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบรมราชสรีรางคาร พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชสรีรางคาร สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 และพระบรมราชสรีรางคาร พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ ที่หน้าพระโกศบรรจุกระดาษพิมพ์พระปรมาภิไธย สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช และพระนามสมเด็จพระบรมราชบุพการี จำนวน 22 พระองค์ เมื่อเจ้าพนักงานสุภอาราธนาศีล สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกให้ศีลจบ ผู้แทนพระองค์ทอดผ้าคู่ถวายพระสงฆ์ ที่พระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหารทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ผู้แทนพระองค์จุดธูปเทียนเครื่องนมัสการ บูชาพระพุทธชินสีห์ พระประธานพระอุโบสถ และเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบรมราชสรีรางคาร พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ ที่หน้าพระโกศบรรจุกระดาษพิมพ์ พระปรมาภิไธย สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช และพระนามสมเด็จพระบรมราชบุพการี จำนวน 19 พระองค์ แล้วทอดผ้าคู่ถวายพระสงฆ์ ส่วนที่พระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้